มาแล้วครับ ขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับ ต้นทางกรุงเทพอภิวัตร ปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับกำลังผ่าน จุดตัดทางด้านใต้นะครับของ สถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวจะเข้าประแจที่หมายเลขสิบนะครับของ สถานีบ้านโป่งนะครับ เพื่อเข้าสู่ทาง ประธานนะครับสายใต้ คิว เอส วาย ห้าสองสามห้าครับ นี่นะครับเข้าประแจที่หมายเลขสิบนะครับ เพื่อเข้าสู่ทางประธานนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่ง ยาวเลยทีเดียวสำหรับขบวนนี้นะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ